สวัสดีค่ะ สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ นักเรียนก็จะเป็นชั่วโมงในรายวิชา Gakken นะคะ สำหรับในรายวิชา Gakken นะคะ สัปดาห์ที่2เนี่ย คุณครูก็จะสอนนักเรียนนะคะ ในเรื่องของการคัดคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ เช่นเคยนะคะ เพราะว่าใกล้จะถึงเวลาแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนเหลืออีกไม่กี่วันนะคะ ที่เราต้อง ส่งสมุดนะคะ คัดคำศัพท์ภาษาอังกฤษกับครูประจำชั้นนั่นเองนะคะ แล้วก็มีอีกวิชาหนึ่งนะคะ นักเรียนที่เราจะเรียนกันในชั่วโมงนี้นะคะ ก็จะเป็นในรายวิชาคณิตคิดเร็วนั่นเองนะคะ ดังนั้นให้เด็กๆเนี่ยเตรียมแบบฝึกหัดนะคะ คณิตคิดเร็วขึ้นมา รวมไปถึงสมุดคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ สมุดนะคะที่ใช้จดคำศัพท์ภาษาอังกฤษลงไปขึ้นมาได้เลยค่ะ ก่อนที่เรานะคะนักเรียนจะไปคัดคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวเรามา เรียนนะคะในรายวิชาคณิตคิดเร็วกันก่อนนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะลูก
เราลองบวกเลขแนะนำถึงนี่เลยนะ
ต่อค่ะนักเรียน
อู้เห็นไหม มีคนเดินฟาสมาก
ครั้งที่แล้วนะคะ เราทำแบบฝึกหัดคณิตคิดเร็วกันไปทั้งหมด3หน้าใช่ไหมลูก ครั้งที่แล้วนะคะ เราทำกันตั้งแต่หน้าที่2 หน้าที่3 แล้วก็หน้าที่4นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ให้นักเรียนเปิดไปในหน้าที่5ได้เลยนะคะ เปิดหรือยังเอ่ยคณิตคิดเร็วของเรานะคะ หน้าที่5 วันนี้เราจะทำกันทั้งหมด3หน้าพอนะคะ 3หน้าเหมือนกับสัปดาห์ที่แล้วเลยนะคะ เปิดไปหรือยังลูกในหน้าที่5 ใครที่เปิดไปแล้วนะคะนักเรียนฟังคำชี้แจงนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดคณิตคิดเร็วในหน้าที่5นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยหาผลบวกแล้วเขียนลงในช่องว่าง เห็นไหมคะ เขามีโจทย์มาให้ตั้งแต่ข้อ1จนถึงข้อที่20นะคะ ให้นักเรียนหาผลบวกลงไป เช่น1บวก7ได้เท่าไหร่ นักเรียนก็เขียนลงไปได้เลยนะคะ ลงมือทำนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำหน้า5 หน้า6นะคะ แล้วก็หน้า7กันพอ
ทำหน้า12 13ด้วยค่ะลูก น้องอุ้มบวกเลขค่ะ
ฝึกนะคะ นักเรียนฝึกหัดบวกเลขนะคะ เดี๋ยวคุณแอดจะมาเฉลยนะคะ ให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่ง ให้นักเรียนลองทำด้วยตัวเองก่อนนะคะ มีใครบวกเลขไม่เป็นไหมคะ มาถึงตอนนี้แล้วมีไหมลูก ไม่มีนะ
ครูบอกไว้ตรงนี้เลย ฝึกบวกเลขนะคะ
หลังจากที่เราทำแบบฝึกหัดนะคะ วิชาคณิตคิดเร็วเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ครบทั้ง3หน้า เดี๋ยวเราจะไปคัดคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะคะ นักเรียน
แต่ต้องให้คุณครูดูก่อนว่าเสร็จ แล้วค่อยเอาสมุดคำศัพท์ขึ้นมาทำ
สำหรับแบบฝึกหัดนะคะคณิตคิดเร็วนะคะนักเรียน คุณแอนให้ทำตามหน้าที่คุณแอนให้ทำนะคุณแอนไม่ให้ทำล่วงหน้าไปก่อนนะคะเข้าใจไหมเอ่ยตอนนี้นะคะเราเพิ่งถึงกันหน้า5นะคะนักเรียนก็ทำหน้า5ไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งทำหน้าอื่นๆ
บางคนมีเวลาว่างเอ๊ะ
เช่นวันนี้คุณแอนให้นักเรียนทำหน้า5หน้า6แล้วก็หน้า7ใช่ไหมคะ
ของฝึกวันนี้เรา
ใครก็ห้ามทำไปหน้า8ก่อนนะคะนักเรียนทำถึงหน้า 7 พอนะคะ
ต้องทำหน้าที่3 เท่านั้นตอนนี้ลูกทำถึงแค่หน้าที่13ของวันนี้ วันนี้สั่งถึงแค่หน้า13เท่านั้น ระหว่างนี้ก็ให้เวลาลูกๆทำนะคะน้องอุ้ม คุณครูเห็นนะว่าทำหรือไม่ทำ
ลงมือได้เลยลูก
คุณครูเห็นทุกคนนะตอนนี้
น้องแอลทำด้วยนะคุณแอลเห็นดูดชาไข่มุกตลอดเลยเนี่ย
แต่วิชาภาษาไทยนี่
ทำเร็วลูก
ไม่ได้เลย นะคะตัวหนังสือเขียนเลขสวยๆหน่อยนะ เขียนให้คนอ่านนะลูกนะ แล้วก็ไม่ต้องเขียนเยอะจนเกินไป บรรทัดเขาก็ใหญ่โตมโหฬาร
ฝึกนะคะนักเรียนฝึกคิดเลขนะคะ แบบฝึกหัดมันก็จะค่อยๆยากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆหน้าแรกๆมันจะยังง่ายอยู่นะคะเป็นการบวกลบธรรมดาเป็นเลขหลักเดียวเนาะ
ใครเสร็จนะ สุใจเหรอ เสร็จตั้งถึงหน้า13ยัง ทำถึงหน้า13จ้ะลูก
ลงมือทำไปได้เลยนะคะ
ไหนเรื่องมา อันนี้คิดเร็ว มายัง โอเค สุดใจสมุดคำศัพท์น้องเสร็จยัง เดี๋ยวคุณครูไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะบวกเลขนะลูก น้องอุ้มทำได้ไหม ไหนเอามาโชว์ซิไหนโชว์หนังสือซิ โอเคค่ะ คุณครูเห็นน้องอุ้มนั่ง
คุณครูหนูไปหน้า5แล้วค่ะ
ทำไมไม่ทำอ่ะ ทำไมไม่ทำอ่ะลูก อ๋อวันนี้หนูไม่ได้อยู่บ้านใช่ไหม วันนี้น้องไปไหนลูก อ๋อโอเค คัดคำศัพท์ภาษาอังกฤษขึ้นมา ให้ได้สัก20 คำก็ยัง
ทำเลยนะคะนักเรียนตอนนี้ถึงหน้าไหนแล้วเอ่ย มีใครเสร็จแล้วไหมคะ
หนูถึงหน้า5แล้วค่ะ
หน้า5วันนี้ทำหน้า5หน้า6นะคะ วันนี้ทำหน้า5หน้า6แล้วก็หน้า7พอ เดี๋ยวคุณแอดจะมาเฉลยนะคะนักเรียนว่าคำตอบที่นักเรียนได้กับคุณแอดได้มันเหมือนกันไหมนะคะ วันนี้ทำหน้า5หน้า6แล้วก็หน้า7นะคะ หลังจากเราเสร็จนะคะในเรื่องของคณิตคิดเร็วหน้า5หน้า6หน้า7แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปขึ้นนะคะนักเรียนเกี่ยวกับการคัดคำศัพท์ภาษาอังกฤษเลยนะคะ ใครที่ถึงคำไหนแล้วเอาขึ้นมาคัดนะคะใครที่คัดเสร็จแล้วนักเรียนก็สามารถ นั่งทำคณิตคิดเร็วนะคะ3หน้านี้ได้เข้าใจไหมลูก เห็นไหมคนที่คัดเสร็จก่อนนะคะจะได้เปรียบเพราะว่าอะไรไม่มีงานค้างนะคะ เมื่อวานนี้ในมีเพื่อนในห้องเราส่งคลิปวิดีโอมาเพิ่มด้วยนะคะนักเรียน มีตังชายนะคะแต่ว่ามีตังชายยังส่งมาไม่ครบนะลูก
ครับ
โอเคครับ ใครที่เสร็จหน้า5แล้วเดี๋ยวคุณแอดเฉลยหน้า5ดีกว่านะคะ ว่าได้คำตอบเหมือนคุณแอดหรือเปล่า สำหรับหน้า5นะคะข้อแรก1บวก7ก็จะได้8ใช่ไหมคะมีใครไม่ได้8ไหมเอ่ย1บวก7ก็จะได้8นะคะ5บวก1ก็จะได้6 2บวก6ก็จะได้8 7บวก2จะได้9 4บวก3จะได้7นะคะ6บวก3ก็จะได้9 1บวก4ก็จะได้5นะคะ2บวก 4ก็จะได้6
จะไปหน้าหก
3บวก4จะได้7 4บวก4จะได้8ต่อมาข้อ11ค่ะ5บวก4ก็จะได้9 1บวก5ก็จะได้6 2บวก5ก็จะได้7 3บวก5จะได้8 4บวก5ได้9 1บวก6ได้7 2บวก6ได้8 1บวก7ได้8 2บวก7ได้9 1บวก8ได้9คุณแม่เฉลยแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดคณิตคิดเร็วนะคะในหน้าที่5ส่วนหน้าที่6กับหน้าที่7นะคะรอนักเรียนก่อนเนาะรอนักเรียนทำก่อนนะคะในหน้าที่5มีใครไม่ได้คำตอบเหมือนคุณแนทไหมอย่าลืมนะคะอย่าลืมแก้คำตอบให้ถูกต้องด้วยนะลูกง่ายไหมคะ
ง่ายครับ
ง่ายนะคะเหลือข้อ6นะคะเหลือหน้าที่6กับหน้าที่7หน้าที่7มีน้อยมากเลยนะคะหน้าที่7มีแค่15ข้อเองส่วนหน้าที่6มี20ข้อนะคะ
แต่หนูทำถึงหน้าที่6แล้ว
เก่ง
จะไปหน้า
ถ้าใครทำหน้าที่6เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวคุณแนทจะเฉลยเลยนะคะสำหรับในหน้าที่6นะคะคำชี้แจงเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยหาผลบวกแล้วเขียนลงในช่องว่างใช่ไหมคะจำนวนใดบวกกับ0ก็จะมีค่าเท่ากับจำนวนนั้นเช่น3บวกกับ0ก็จะได้3ในหน้าที่6ง่ายไหมคะนักเรียนในฝั่งขวามือง่ายมากเลยใช่ไหมคะตั้งแต่ข้อ11จนถึงข้อ20เนี่ย0เวลาไปบวกกับตัวเลขใดมันก็จะได้ตัวเลขนั้นเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาเฉลยกันว่านักเรียนเนี่ยจะได้คำตอบนะคะเหมือนกับคุณแนทหรือเปล่า ข้อ 1 4 บวก 1 ก็จะได้เท่ากับ 5 นะคะ 6 บวก 1 7 1 บวก 5 ก็จะเป็น 6 2 บวก 4 ก็จะเป็น 6 2 บวก 7 ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ เป็น 9 นะคะ 5 บวก 3 จะเป็น 8 3 บวก 4 ก็จะเป็น 7 นะคะ 6 บวก 2 ก็จะเป็น 8 5 บวก 4 ก็จะเป็น 9 นะคะ 1 บวก 7 ก็จะเป็น 8 ต่อมานะคะนักเรียนข้อที่ 11 จนถึงข้อที่ 20 นะคะ ข้อที่ 11 3 บวก 3 ก็จะเป็น 6 นะคะ 1 บวก 0 ก็จะเป็น 1 เพราะ 0 ไม่มีค่า เวลาไปบวกกับตัวไหนเขาก็จะได้ตัวเดิมเห็นไหมคะ ข้อ 14 3 บวก 0 ก็ได้ 3 4 บวก 0 ก็ได้ 4 5 บวก 0 ก็จะได้ 5 นะคะ 6 บวก 0 ก็จะได้ 6 7 บวก 0 ได้ 7 8 บวก 0 ได้ 8 9 บวก 0 ก็จะได้ 9
ซึ่ง30 คำ
มีใครถูกหมดไหมคะนักเรียนใครถูกหมดยกมือขึ้น โอ้ยเก่งมากเลย ใครที่ผิดนะคะ นักเรียนใช้ยางลบนะลูกนะ ลบออกแล้วก็แก้คำตอบที่ถูกต้องลงไปนะคะ
ดูตัวอย่างในหน้าจอ
เหลือหน้าที่ 7 หน้าที่ 7 มีใครยังไม่เสร็จไหมคะ หน้าที่ 7
เอาไม้บรรทัดขีดเท่านั้นนะคะ เร่งมือเลย
แสดงว่าเสร็จหมดทุกคนแล้วนะ หน้าที่ 7 เดี๋ยวคุณแนนจะเฉลยเลยนะคะ สำหรับหน้าที่ 7 นะคะคำชี้แจงเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยหาผลบวกใช่ไหมคะ แล้วเขียนลงในช่องว่างเลย ข้อ 1
วันนี้เตชินจะต้อง
2 บวก 1 ได้เท่าไหร่คะ
ดูเตชินลอก
2 บวก 1 ก็จะได้ 3 นะคะ ข้อ 2 2 บวก 2 ก็จะได้
ลอกมา3
4 นะคะ ข้อ 3 3 บวก 1 ก็จะได้ 4 ข้อ 4 3 บวก 2 ได้ 5 ข้อ 5 4 บวก 1 ก็จะได้ 5 นะคะ ข้อ 6 3 บวก 3 ก็เป็น 6 ข้อ 7 2 บวก 4 ก็เป็น 6 ข้อ 8 5 บวก 1 ก็เป็น 6 นะคะ ต่อมาข้อ 9 6 บวก 1 ได้ 7 5 บวก 2 ได้ 7 4 บวก 3 ได้ 7 ข้อ 12 7 บวก 1 ได้ 8 นะคะ 6 บวก 2 ก็ได้ 8 5บวก3ได้ 8 แล้วก็4บวก4ก็จะได้เป็น 8 นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดคณิตคิดเร็วนะคะ ทั้งหมด 3 หน้า นั่นก็คือหน้าที่ 5 หน้าที่ 6 แล้วก็หน้าที่ 7 หน้าที่ 7 ใครถูกหมดยกมือขึ้น ถูกหมดไหมคะโหหลายคนเลย เก่งมากนะคะ มีใครยังไม่เสร็จไหมคะ เดี๋ยวคุณแอจะ ให้นักเรียนคัดคำศัพท์ภาษาอังกฤษแล้วนะคะ ใครที่เสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค ใครที่เสร็จแล้วนะคะ หยิบเล่มสมุดนะคะ ที่คัดคำศัพท์ภาษาอังกฤษขึ้นมาเลยค่ะ หยิบขึ้นมาเลยนะคะ ใครถึงคำที่เท่าไหร่แล้วนักเรียนคัดลงไปเลยลูก ตอนนี้ห้องเรามีคนที่เสร็จแล้วแค่2คนใช่ไหมคะ มีน้องอิงกับหม่อนไหมใช่ไหม นอกนั้นยังไม่มีใครเสร็จนะคะ ให้นักเรียนเร่งมือนะคะในการทำ เราเหลือเวลาทำอีกกี่วันคะ วันนี้วันอังคารแล้ว เหลือเวลาอีกแค่3วันเท่านั้น วันพุธ พฤหัส แล้วก็วันศุกร์นะคะ เนื่องจากวันเสาร์อาทิตย์นี้นักเรียนต้องเอาชิ้นงาน เอาใบงานนะคะ แล้วก็เอาสมุดคัดคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ มาส่งคุณแนทแล้ว ใครที่ยังไม่ถึงคำที่15นะคะ นักเรียนต้องเร่งมือแล้วนะ ถ้าถึงคำที่15หมายถึงว่านักเรียนถึงครึ่งทางแล้วนะคะ ออนิวถึงคำที่เท่าไหร่แล้ว ออนิว เอาขึ้นมาทำเลยลูก
ห้า คุณครูคะ
แม่หนึ่งถึงครั้งที่25แล้วครับ
เสร็จแล้ว
ดีมากครับ
คุณแนทค่ะแต่หนูก็คัดเสร็จแล้วค่ะหนูเหลือแต่ใบงานค่ะ
ดีมาก อย่างนั้นทำใบงานด้วยนะคะ นักเรียน เราใช้เวลาว่างเราให้มีประโยชน์นะคะ สำหรับในคาบชั่วโมง Gakken นะคะ นักเรียน สำหรับอาทิตย์นี้จะให้นักเรียนนะคะ ฝึกคัดคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ใครที่ยังไม่เสร็จนะคะ ทำอย่างน้อยเนี่ยในคาบนี้นักเรียนต้องได้ประมาณ5คำนะ 5คำก็จะเป็น50บรรทัดนะคะ อย่างน้อยทำเลย แล้วก็เลิกเรียนนะคะ นักเรียนก็ไปคัด ให้มันเสร็จนะคะ ใครที่ยังไม่ส่งคลิปวิดีโอเริ่มทำได้แล้วนะคะ ลงมือคัดเลยลูก คัดเหมือนเดิมนะคะ นักเรียน วิธีการคัดนะคะ ช่องแรกจะเป็นการคัดคำศัพท์ภาษาอังกฤษลงไป ช่องที่2เป็นคำอ่าน แล้วก็ช่องที่3จะเป็นคำแปลแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย คัดเรียงกันลงมาเลยนะคะ นักเรียน คำศัพท์1คำนะคะ เราจะคัดทั้งหมด10รอบ เห็นไหมคะ คุณแนทคัดคำว่า pencil นะคะ ถึงบรรทัดที่10เลย คุณแนทก็เขียนเลข10ไว้ พอบรรทัดที่11 คุณแนทก็จะขึ้นเป็นคำว่าอะไรคะ คำว่า pen นะคะ ปากกา แล้วก็เรียงลงมานะคะ pen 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 จนถึงบรรทัดที่20นะคะ แล้วก็บรรทัดที่21เนี่ย คุณแนทก็จะขึ้นคำศัพท์คำใหม่เลย ทำลงไปค่ะ ออนิวได้กี่คำแล้วเนี่ย ออนิว โอ้ ออนิว เพิ่งถึงคำแรกเหรอ ออนิว ได้กี่หน้าแล้วลูกได้กี่คำแล้ว โอ้ได้หลายหน้าแล้ว เก่งมาก เก่งมาก ทำค่ะ ทำต่อเลยลูก เวลาบรรทัดนักเรียนเหลือในหน้านั้นนะคะ เหลือ2บรรทัดนักเรียนก็สามารถต่อได้นะ ต่อเป็นหมายเลข11นะคะ หรือว่าจะเริ่มเป็นหมายเลข1ใหม่ก็ได้นะคะ เขียนลงไปเวลาคัดให้เรียบร้อยนะคะ ใครไม่เรียบร้อยคุณแนทหักคะแนนนะ เดี๋ยวให้ครูฝนหักคะแนนนะคะ
แอนอันนี้หนูเสร็จแล้ว
ครบ30คำหรือยัง อย่าว่าเพิ่งได้2คำนะ ใช่ไหมอาคิลา
ไหนดูชิมดูก่อน
ถึงคำว่า book แล้วคำต่อไปลูก ถึงคำที่เท่าไหร่แล้วของออนิวออนิวเริ่มขึ้นคำใหม่ได้เลยนะ
ต้องเขียนทั้งหมด10 ครั้ง มันเยอะจริงๆนะลูก วันนี้หนูไม่ต้องนอนเลยค่ะหนูเขียนยันเช้า
คำว่าเด็กแล้ว ค่ะคำต่อไป ดูในสมุดคำศัพท์ของตัวเองนะคะ นักเรียน ในสมุดคำศัพท์ของตัวเองถึงคำไหน นะคะ ให้เขียนลงไปได้เลย
ชิ้นงานทำยังที่เอาไป
คนที่ทำคัดคำศัพท์ภาษาอังกฤษเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมในเรื่องของชิ้นงานด้วยนะคะ ชิ้นงาน ใบงาน คลิปวิดีโอนะคะ ทยอยส่งมาได้เลย
ทุกอย่างมันเป็นชิ้นโอ๊ย ถ้าไม่มาส่งวันเสาร์นี้นะ รู้ไหมว่าในซองนั้นมีชิ้นงานให้ทำอะไร ตาย
ไหนใครทำชิ้นงานเสร็จแล้วบ้างยกมือขึ้น
อ่านหรือยังเขาให้ทำอะไร
ตั้งใจทำนะคะ นักเรียนตั้งใจทำ
ที่เป็นใบใบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ที่เป็นใบๆนั่นแหละ
อันนี้หนูทำเสร็จแล้ว
ดีมาก ระบายสีให้สวยงามนะคะ นักเรียนเห็นไหมเนี่ย วิชาวิทยาศาสตร์ อย่าปล่อยให้เป็นกระดาษสีขาวนะคะ ระบายสีให้มันสวยงาม
ยังไม่ได้ทำสักอย่าง
เหลือเวลาอีกแค่3วันเท่านั้นนะ นักเรียนอย่าคิดว่ามันนานนะคะ ใครที่ยังคัดคำศัพท์ภาษาอังกฤษยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งเลย อย่าชะล่าใจนะ เพราะว่าถ้าวันหนึ่งเราคัดเยอะเราก็จะปวดนิ้วนะคะ นักเรียน ดังนั้นนะคุณแนทถึงบอกให้นักเรียนค่อยๆทยอยทำ อย่างน้อยเนี่ยวันหนึ่งนักเรียนน่าจะได้สัก50บรรทัดนะคะ 50บรรทัดสัปดาห์หนึ่งก็เสร็จแล้ว แต่ถ้าใครเพิ่งมาเริ่มทำวันนี้นะคะ ไม่เสร็จแน่นอน ต้องได้อย่างน้อยแหละอะร้อยกว่าคำนะคะ 100กว่าบรรทัดขึ้นไป ใช่ไหมลูก
เห็นไหมว่าทำอะไรบ้างเรียนรู้ไหมเนี่ยลูก โอ้
คัดลงไปเลยนะคะ
ดูแต่ละวิชาดูเห็นคุณแม่โชว์นะวิชาคอมก็ตัดประกอบ เดี๋ยวฉันต้องเอามาส่งครูแบบนี้วันเสาร์ ห้ามทำหมกหัวเฉยๆต้องทำแล้วส่งด้วยลูก
เราจะหมดเวลาในชั่วโมง Gakken นะคะ นักเรียนเวลาบ่ายสองนะคะ ตอนนี้เหลือเวลาอีก8นาที อย่างน้อย8นาทีเนี่ยเราต้องได้หลายบรรทัดแล้วล่ะ ใช่ไหม ตั้งใจทำนะคะ นักเรียน ไม่ทำได้ไหมไม่ได้นะคะ คุณแนทก็ไม่รู้ว่าจะเอาคะแนนจากไหนมาให้นักเรียนแล้วนะคะ ใครไม่ส่งเนี่ยคุณแนทก็ช่วยไม่ได้แล้ว จะมาร้องห่มร้องไห้ไม่ได้แล้วนะคะ คุณแนทพยายามตามจากนักเรียนทุกวันย้ำทุกวันในเรื่องของใบงาน เรื่องการคัดคำศัพท์ภาษาอังกฤษ เรื่องการส่งแบบฝึกหัดนะคะ ที่เราเรียนกันในแต่ละวัน
เก่งมาสิตัวดี มาเรียนมาไหม
เราต้องเข้าใจด้วยนะคะ นักเรียนเนื่องจากตอนนี้ สถานการณ์นะคะ การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 มันยังไม่เบาบางนะคะ ตอนนี้ก็ยังหนักอยู่ ดังนั้นเนี่ยคุณแนทก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาคะแนนเก็บนะคะ จากไหนมาให้นักเรียน เราก็ต้องทำเป็นใบงานส่งใช่ไหมคะนักเรียน ดังนั้นนักเรียนมีโอกาสทำ นักเรียนทำนะคะ ตั้งใจทำ
ตอนนี้เหลือเวลา
คุณครูอันนี้พ่อหรือคุณพับไปแบบนี้ใช่ไหม
ถูกค่ะ หม่อนใหม่ต้องระบายสีด้วยนะ ไม่ระบายไม่ได้นะลูก ระบายด้วยนะคะ ระบายแล้วค่อยพับอีกรอบนึงค่ะ มันสามารถพับได้ เก่งมาก
แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่มันใหม่ระบายให้มันเป็นสีนะลูกนะ เอาสีมาระบายให้มันสวยๆค่ะ เพราะว่านี่มันเป็นสีขาวเกินไปอ่ะลูก
ไปมาละ
เอาสีมาระบายรอก็ได้ มอนไหมคัดคำศัพท์เสร็จแล้วใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยมอนไหมก็สามารถทำชิ้นงานของมอนไหมได้เลยนะคะ คาบนี้คุณแอนให้ทำ เอาสีมาระบายได้เลยลูก ระบายอย่าให้มันเห็นสีขาว เดี๋ยวคุณแอนเอาตัวอย่างให้ดูนะ เห็นไหมคะ ระบายให้มันเต็มเลยลูก เต็มช่องที่หม่อนไหมวาดนะคะ หม่อนไหมวาดคำลงไปแล้วใช่ไหม หม่อนไหมก็ระบายพื้นหลังนะคะ ตรงกรอบให้เขาได้เลย เห็นไหมเอ่ย นั่นแหละค่ะ ชิ้นงานเราก็จะได้สวยๆนะคะ เวลาที่คุณครูให้คะแนนครูเขาก็จะบอก โอ้ ชิ้นงานของนักเรียนสวยจังเลย อย่างนี้เอาไปเลยเต็ม5คะแนน อย่าลืมนะคะ ชิ้นงานแต่ละชิ้น5คะแนนนะคะ 5คะแนน ไม่ส่งก็หายไป5คะแนนนะคะ อย่าลืมนะ คุณแอดทวงทุกวันเลยนะคะ ดังนั้นทำด้วย ใครที่ยังไม่ทำชิ้นงานมีอะไรสงสัยถามได้นะคะ
มารับงานลูกๆนะคะวันเสาร์นะ แต่วันอาทิตย์จะมีคุณครูเวรนะคะคุณครูมารับงานลูกๆแทน งานทุกชิ้นนะคะรบกวนลูกๆเขียนชื่อ ติดทุกอัน นะคะการสูญหาย การหลุด
นักเรียนคุณแอดอยากให้มาส่งวันเสาร์นะคะ อยากให้นักเรียนเอาชิ้นงานมาส่งวันเสาร์นะ เพราะว่างานจะได้ไม่หาย เพราะว่าคุณแอดนะคะ มาทำงานวันจันทร์จนถึงวันเสาร์
เผื่อหล่นกลางทางนะคะ เผื่อชิ้นงานของลูกหล่นกลางทางเขาก็จะหยิบมาคืนได้ถูกว่าลูกอยู่ห้องไหนนะ อย่าลืมเขียนห้องชั้นด้วยป.1/1 เผื่องานสูญหายนะคะ ก็ยังมีชื่อ มีชั้นมีเลขที่ถึงจะไปรวม
ทำลูกเหลือเวลาอีก4นาที ตอนนี้คัดได้กี่บรรทัดแล้ว ซินนี่ถึงคำที่เท่าไหร่แล้วซินนี่อ่ะ
หนูถึงคำที่ 25ค่ะ
โอเค ซินนี่ใกล้แล้ว อีกนิดเดียวนะคะ อีก50คำ อีก50บรรทัด ซินนี่ก็จะครบ300รอบแล้ว มีใครได้น้อยกว่านี้ไหมห้องเรา มีใครยังไม่ถึงคำที่25ไหมคะ อากิราเนี่ยคุณแอฟเป็นห่วงอากิราที่สุดแล้วเนี่ย
ได้ 20
อากิราเพิ่งถึงคำว่าอะไรคำว่าเด็กเหรอ น้องทายถึงคำที่เท่าไหร่แล้วน้องทายอ่ะ
20นะครับ
โอ้เก่งมากนะคะ แสดงว่าได้200รอบแล้ว เหลืออีก100รอบเท่านั้น อีกอึดใจเดียว ถ้าตั้งใจเขียนวันนี้หลังเลิกเรียนก็เสร็จนะคะ
คุณครูและสมุดนี้ต้องส่งคุณครูไหมอ่ะ
ส่งค่ะ ต้องส่งค่ะ ส่งคุณแอดวันเสาร์อาทิตย์นี้ค่ะ สมุดคัดคำศัพท์ส่งด้วยนะคะนักเรียน
ว่างต้องเขียนห้ามไปเล่นเด็ดขาด
หน้าปกสมุดนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลนะคะ ชั้นให้เรียบร้อยนะคะ ตรงวิชาให้นักเรียนเขียนว่า คัดคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปเจอกันในภาคการบ้านอีกทีนึงนะคะสำหรับภาค Gakken ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ตอนนี้นะคะนักเรียนหมดเวลานะคะในชั่วโมง Gakken แล้วนะคะ ใครที่ยังคัดคำศัพท์ภาษาอังกฤษไม่เสร็จนะคะ ให้นักเรียนไปทำต่อให้เสร็จ โอเคไหมคะ วันนี้หลังเลิกเรียนนักเรียนอดเอาอะสมมติว่าเราไม่เล่นหลังเลิกเรียนวันนี้นะคะ ไปตั้งใจเขียนคำศัพท์ให้เสร็จ มันก็เสร็จนะคะนักเรียน
เตรียมสมุดขึ้นมารอได้เลย
ถ้านักเรียนมัวแต่เล่นเนี่ยไม่คัดคำศัพท์นะคะ นักเรียนก็ไม่เสร็จ เหลือเวลาอีกแค่3วันเท่านั้นนะคะ
ภาคภาษาไทย